ตรงนี้แหละ แต่ก่อนน่ะ ที่ว่าได้ปีละแสนน่ะ ตรงนี้แหละ แต่ก่อนนะ ต่างคนต่างได้ ต่างคนต่างหากินเนาะ ปลามันหลาย ซุมื้อนี้ปลามันน้อยลดลง เกิดหากินผิดประเภท ลักแด่ ตัดเอาปลามองเฮาแด่แม่นนะ เลาะหายามแม่นนะ เพราะว่าราคาปลามันก็แพง ตัดด่างเฮา บางเทื่อได้ยินข่าวว่าเฮาได้ปลาอยู่พื้นที่นี้นะ บ่เกิน 2 มื้อครับ ถืกลัก ถืกปาดเลย แม่นนะ ติดตาข่ายเฮาประมาณเที่ยงคืน ตี 2 ตี 3 แม่นนะ เขาลักยามเลย ปี 63 นี่ก็ลักอยู่ แต่ลักบ่หลาย มาปี 64 64 แฮงอัตคัด แฮงบ่มีกินมา แฮงลักขโมยกัน
ผมมีเฮือแล่นแม่นบ่ ผมมีเฮือคิวแล่น ผมก็อาศัยวิ่งเรือครับ เลี้ยงอาชีพผมเนี่ย สิไปอาศัยใส่ตาข่ายนี่เลี้ยงผมนี่ยาก ผมนี่เอาคนขึ้นไปดูวันโพธิ์แสนไคร้ ไม่มีตรงนี้คือไม่มีที่ไปครับ ไม่มีที่อาศัย คือที่อาศัยนี่คือวิ่งเรือครับ ถ้าราคาของรีสอร์ทนี่ไม่สูงนัก เขาก็มาเที่ยวครับ ถ้ามันสูง ผมได้ยินว่าเขาขี่เรือกับผมมาเนี่ย บางคนก็ว่า โอ้ ขี่พันแพงเกินไป เขาว่าอย่างนี้นะ เอาเท่าไหร่คืนหนึ่ง 1,400 1,500 2,500 นี่แหละเขาว่าแพง อาหารก็แพง เขาว่า
The temple in the Lao side too over there.
มันก็ทดแทนที่เราหาปลาไม่ได้ล่ะ เล็กน้อย แต่ไม่ว่าให้มันดีกว่าเก่า มันก็ไม่ดี เมื่อก่อนเราได้ขายปลามั่ง ได้วิ่งคนโดยสารมั่ง นักท่องเที่ยวมั่ง แล้วก็พออยู่ มีเงินเก็บ เดี๋ยวนี้ไปบางทีก็เดือนหนึ่งก็มีสองครั้งสามครั้งหนึ่ง มันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่เหมือนแต่ก่อน
ขึ้นจากน้ำโขง หาจากน้ำโขงไม่ได้ก็ขึ้นไปหาแหย่ไข่มดแดงขาย เพราะว่าเป็นเล็กๆ น้อยๆ การใช้จ่ายของครอบครัวเรา แล้วก็มีคนมาจ้างเราไปทำงั้นงานนี่ก็เราก็ไป อย่างเงี้ย แล้วก็กรีดยางด้วย อย่างเงี้ย ยังไม่สวยเลยเนี่ย ลำมันเนี่ย อันนี้ โอ้ สวยงามกว่านี้อีก
หนูเห็นต้นนานแล้ว
เวลาเขาทำเขาจะดึงเอาแค่เนี้ย แค่นี้ก็มาแปะแปะแปะแล้วก็ เอาอันนี้ร้อยติด กับก้านตัวเนี้ย
อาชีพหลักของผมก็กรีดยางครับ เวลาว่างก็หาปลา พอได้เยอะก็ขายครับ ได้น้อยก็แบ่งพี่น้องอะไรกิน ว่าเป็นอาชีพเสริม ได้ทุกวันครับถ้าตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่นี่4 วัน 5 วันถึงจะได้ แบบเราซื้อน้ำมันไปก็มันแพง จะซื้อน้ำมันไปโดยเปล่าอย่างนี้นะครับ ไม่ได้
อย่างปลายี่ฉกแต่ก่อนมันกิโลหนึ่ง80 บาท 60 บาทก็ถือว่าดีแล้ว ทุกวันนี้ โลละ200 250แต่ปลาไม่มีปลาหาย เราก็จับไปเรื่อยๆไงครับ คือการจับปลาเอิญมีปลาเอิญเราก็จับถ้ามันยากนักเราก็จับปลาเล็กจับ ตกเบ็ดลาวอะไรไป ก็ไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆวัฏจักรเป็นไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ
แต่คิดว่ายังไม่ลาจากแม่น้ำโขง
ไม่ครับ เพราะว่าอยู่กับมันมาแล้ว
ผมก็จะขายทิ่มหมดแล้วลุงมองนะ มันบ่มีโอกาสบ่สิได้คือเก่า ก็คันที่ขายทิ่ม เฮามาคิดว่าเฮาไปซื้อเขากินอาจสิแพงเอาจงไว้จากลวงสองลวงก็อย่า นอกนั้นขายทิ่มเบิดนะ มันบ่ค่อยได้ดอกครับเดี๋ยวนี้ ปลามันบ่มี
ปัจจุบันในตัวพี่เองได้อะไรบ้างจากรัฐสวัสดิการ
ได้บัตรประกันแห่งรัฐ500 บาท ได้ทั้งผัวทั้งเมียก็ประมาณ1,000 บาทก็มาซื้อพวก ของใช้ของสอยเข้าครัวเรือน
ถ้าสามารถเลือกได้ อยากเลือกแบบไหนหนึ่งก็คือว่าอยากให้มีน้ำโขงมีปลาเหมือนเดิม สอง ต้องรอ เอาแต่บัตรประชารัฐจากรัฐบาล
ถามแล้วบ่เนี่ยให้ตอบเลยบ่เนี่ย
ถาม ที่เลือกเอาตัวไหนสองข้อเนี่ย
อยากให้ปลาน้ำระหว่างสองข้อนี้อยากได้ ปลาระบบนิเวศน้ำโขงกลับมาเหมือนเดิม บัตรประชารัฐไม่เอาก็ได้